ที่ทุกบ้านเคยไว้ใจกลับกลายเป็นอาวุธเงียบ เรื่องราวพลิกผันเมื่อ ลูกสาว เลือกความจริงเหนือความรัก คุณจะเชื่อสายตาตัวเองได้ไหม ลมร้อนพัดผ่านตลาดเช้า กลิ่นข้าวเลือดผสมกับกลิ่นข้าวใหม่โชยขึ้นมาแตะจมูก เสียงแม่ค้าตะโกนขายของดังระงม แต่มีเพียงแผงหนึ่งที่เงียบสงัด แผงขายข้าวสารของ ป้านวล หญิงวัย50ใบหน้าเรียบเฉยตาแข็งกร้าว มือของเธอตักข้าวใส่ถุงอย่างไม่ลังเล ไม่มีใครรู้ว่าใต้กองข้าวนั้น มีผงสีขาวปริศนาแฝงอยู่ ผสมเข้าไปทีละน้อย เธอหัวเราะเบาๆขณะโรยมันลงบนข้าวสาร ให้มันรู้ไปใครจะรู้ทันฉัน ลูกค้าหลายคนเริ่มป่วย อาเจียนปวดหัวตาพร่า หมอวินิจฉัยว่าอาจเป็นสารปนเปื้อน แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน ไม่มีใครสงสัยป้านวลเลย ยกเว้นขิมลูกสาววัย22ของเธอเอง ขิมสังเกตเห็นแม่ลอบทำบางอย่างในตอนดึก เธอแอบมองผ่านช่องประตูไม้ผุพัง เห็นแม่กำลังผสมผงแปลกๆลงในถังข้าวสาร หัวใจเธอเต้นแรงมือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมออกมาทั้งตัวทั้งที่อากาศก็เย็น เธอถอยหลังช้าๆแต่เท้ากลับเหยียบถุงพลาสติกเสียงดัง ป้านวลหันขวับมา ดวงตานั้นเย็นชาจนทำให้ขิมตัวสั่น แอบดูแม่ทำไม เสียงนั้นเยือกเย็น ขิมพูดไม่ออกคอแห้งผาก ป้านวลเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นข้าวที่ปนกับกลิ่นเคมีฉุนเฉียว ลอยแตะจมูกของขิมอย่างรุนแรง เธอแทบจะอาเจียนออกมาตรงนั้น แม่จ้องตาเธอราวกับรู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อไป ขิมรู้ทันทีว่าถ้ายังอยู่ตรงนี้เธออาจไม่รอด เธอรีบวิ่งออกจากบ้าน ใจเต้นโครมครามหายใจไม่ทัน แสงไฟถนนสลัวสลัวทำให้เธอเหมือนอยู่ในฝันร้าย เธอตรงไปที่สถานีตำรวจ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มือสั่นเทาขณะที่เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ตำรวจฟังด้วยสีหน้าตึงเครียด พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้ยินเรื่องจากลูกสาวแท้ หาหะ ขิมยื่นถุงข้าวที่เธอแอบเอาออกมาจากบ้านเป็นหลักฐาน ตำรวจนำข้าวไปตรวจสอบทันที ผลออกมาภายในไม่กี่ชั่วโมง ข้าวนั้นมีสารพิษร้ายแรงชนิดหนึ่ง สามารถสะสมในร่างกายได้และเป็นอันตรายถึงชีวิต ขิมนั่งนิ่งอยู่ที่ม้านั่งในโรงพัก มือเธอกุมเข่าตัวเองแน่น เธอไม่รู้ว่าแม่จะถูกลงโทษอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไป เสียงรถตำรวจดังขึ้นในยามค่ำ ไฟหน้ารถสาดเข้ามาในซอยแคบ เธอเงยหน้ามองเห็นแม่กำลังถูกควบคุมตัวออกมา ใบหน้าแม่ยังคงเรียบเฉย แต่ดวงตาแฝงความโกรธลึก หาหะ ขิมกลั้นใจไม่หลบสายตานั้น เธอยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง แม้หัวใจจะสั่นไหว แม่เดินผ่านเธอไปช้า หาหะ เสียงโซ่ตรวนกระทบกันเบาๆดังสะท้อนในความเงียบ ขิมยังคงยืนอยู่นิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอได้ยินเสียงแม่พูดเบาๆโดยไม่หันกลับมา ลูกเลือกทางนี้เองอย่าเสียใจทีหลัง ขิมหลับตาแน่นน้ำตารื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่เธอไม่ตอบ ตำรวจพาแม่ขึ้นรถไป ไฟท้ายสีแดงเคลื่อนห่างออกไปในความมืด เหลือไว้เพียงความเงียบงัน ขิมเดินกลับบ้านช้า หาหะ ทุกย่างก้าวหนักอึ้งเหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่บนบ่า เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลิ่นข้าวยังคงลอยอยู่ในอากาศ เธอเดินเข้าไปในครัว มองเห็นถังข้าวสารตั้งอยู่ที่มุมเดิม เธอเปิดฝาออก ภายในนั้นมีข้าวขาวสะอาดเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ขิมรู้ ความตายนั้นอยู่ในนั้น เธอตัดสินใจยกถังข้าวขึ้นมาทีละน้อย เททิ้งลงในถังขยะทั้งน้ำตา ทุกเม็ดข้าวที่หล่นลงมา คือความทรงจำ คือความจริงที่เธอเลือกเปิดโปง แม้มันจะทำให้เธอต้องเสียแม่ไป เสียงข้าวกระทบพลาสติกแว่วก้องในหัว เหมือนเสียงคำตัดสิน เธอทรุดตัวลงกับพื้น กอดเข่าตัวเองแน่น หัวใจยังเต้นแรง แต่มันไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป มันคืออิสรภาพ อิสรภาพจากคำโกหก จากความเงียบงันที่อันตราย จากความตายที่ซ่อนอยู่ในถุงข้าว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ขิมหยิบขึ้นมาด้วยมือสั่น ปลายสายคือเสียงของเจ้าหน้าที่ เราพบแหล่งที่มาของสารพิษแล้วครับ ขิมกลืนน้ำลายยืนนิ่งรอฟัง มันมาจากโรงงานผลิตสารเคมีเถื่อนแห่งหนึ่งในชลบุรี และเรากำลังขยายผลต่อทันที เสียงในโทรศัพท์เคร่งเครียด แต่เสียงในใจของขิมกลับสงบ เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ แต่การเริ่มต้นมันเริ่มที่เธอแล้ว และเธอจะไม่หยุดแค่นี้ ขิมวางสายช้า หาหะ มือเธอยังสั่นแต่แววตาเริ่มแน่วแน่ขึ้น เธอลุกขึ้นยืนหายใจเข้าลึก แสงไฟห้องครัวส่องลงบนพื้นขาวสะอาด แต่มันไม่อาจลบคราบเงาของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นได้ เช้าวันต่อมาเธอเดินทางไปยังโรงพักอีกครั้ง นำข้อมูลบางอย่างที่เธอค้นพบในห้องเก็บของของแม่ สมุดบันทึกเก่า หาหะ ใบเสร็จรับเงินจากร้านเคมีภัณฑ์ เบอร์โทรศัพท์ลายมือหวัดๆบนเศษกระดาษ เจ้าหน้าที่รับเอกสารอย่างเร่งด่วน สีหน้าเขาเคร่งเครียดขึ้นทันที คุณแม่ของคุณไม่ได้ทำคนเดียว ขิมนิ่งไปใจเธอหายวาบ เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้มภาพถ่ายให้ดู ภาพกล้องวงจรปิดจากตลาด มีชายคนหนึ่งในเสื้อคลุมสีเทา ยื่นบางสิ่งให้ป้านวลใต้แผงขายของ เขาคือผู้จัดหาสารเคมี เสียงเจ้าหน้าที่ฟังดูเย็นเยียบ เรากำลังติดตามตัวเขาอยู่ คิมรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด ภาพแม่กับชายคนนั้นวนซ้ำอยู่ในหัว ทำไมแม่ถึงต้องทำแบบนี้ เพราะเงิน เพราะความกลัว หรือเพราะบางอย่างที่ลึกกว่านั้น เธอไม่รู้คำตอบ แต่เธอรู้ว่ายังมีอีกหลายคนในตลาดที่อาจรู้เรื่องนี้ แค่ยังไม่กล้าพูด เธอจึงตัดสินใจกลับไปยังตลาดเดิม เดินผ่านแผงขายของที่คุ้นเคย ผู้คนมองเธออย่างแปลกใจ บางคนหลบสายตา บางคนทำเป็นไม่เห็น ขิมหยุดอยู่หน้าแผงของแม่ วางป้ายไม้เล็กๆที่เขียนด้วยลายมือตัวเอง อย่าให้ความเงียบกลืนเสียงของความจริง คนเริ่มหยุดดู บางคนพยักหน้าเบา หาหะ บางคนมองด้วยแววตาครุ่นคิด หญิงชราที่เคยซื้อข้าวจากแม่เดินเข้ามาใกล้ เธอกระซิบเบา หาหะ ฉันเห็นแต่ฉันกลัว คิมจับมือหญิงชราไว้แน่น หนูเองก็เคยกลัวค่ะแต่ถ้าเรายังเงียบทุกอย่างจะยิ่งเลวร้ายลง หญิงชราน้ำตาคลอก่อนพยักหน้า เธอเดินไปยังสถานีตำรวจกับขิม และเป็นคนแรกที่กล้าให้การ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และขิมรู้ดีว่า ความเจ็บปวดในวันนี้จะกลายเป็นพลังในวันพรุ่งนี้ เมื่อหญิงชราก้าวผ่านประตูโรงพัก เสียงฝีเท้าของเธอเบาแต่หนักแน่นในใจขิม เธอเดินตามไปช้า หาหะ เบื้องหน้าเต็มไปด้วยแสงสว่างจากหลอดไฟเหนือศีรษะ แต่ในใจยังคงรู้สึกถึงเงามืดจากอดีต หญิงชรานั่งลงตรงหน้าเจ้าหน้าที่ น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยแต่เปี่ยมด้วยความตั้งใจ ฉันเห็นป้านวลรับของจากชายคนนั้นหลายครั้ง แต่ฉันไม่กล้าพูด ฉันกลัวจะโดนเหมือนคนอื่น เจ้าหน้าที่จดทุกคำพูดอย่างตั้งใจ ขิมนั่งฟังใจเต้นรัว ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะความหวังเริ่มก่อตัว หลังจากหญิงชรามีอีกสองคนตามมา แม่ค้าขายผัก คนเก็บขยะท้ายตลาด ทุกคนเริ่มเปิดปาก ความเงียบที่เคยปกคลุมตลาดกำลังถูกเจาะทะลุ ข้อมูลค่อยๆเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่ เครือข่ายของการกระจายสารพิษ โรงงานเถื่อน ผู้จัดส่งกลางคืน แม่ค้าที่รับของไปปนเปื้อนข้าวสาร เรื่องราวชัดเจนขึ้นทุกนาที ขิมรู้ว่าเธอไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ในคืนนั้นขิมกลับบ้าน เธอมองเห็นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่หล่นอยู่ใต้โต๊ะ มันคือกระดาษที่แม่เธอเคยจดบันทึกสูตรผสมบางอย่างไว้ มีชื่อสารเคมีตัวหนึ่งเขียนไว้ชัดเจน ชื่อที่ไม่คุ้นหูแต่ฟังดูน่ากลัว เธอหยิบมันขึ้นมาอย่างระวัง ปลายนิ้วสัมผัสกับกระดาษที่เย็นเฉียบ เธอรู้ทันทีว่าสิ่งนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการขยายผลคดี เช้าวันรุ่งขึ้นขิมนำกระดาษแผ่นนั้นไปส่งให้ตำรวจ เจ้าหน้าที่มองเอกสารด้วยสีหน้าตกใจ นี่คือสูตรที่เราตามหา เสียงเขาตึงเครียดแต่แฝงด้วยความตื่นเต้น พวกเขารีบถ่ายเอกสารและส่งต่อให้หน่วยพิสูจน์หลักฐาน ขิมยืนมองอยู่เงียบ หาหะ ในอกของเธอมีทั้งความโล่งใจและความเศร้า เพราะเบื้องหลังความจริงทั้งหมด คือแม่ของเธอเอง ผู้หญิงที่เธอเคยรักที่สุดในชีวิต ผู้หญิงที่กลายเป็นผู้ร้ายในเรื่องที่เธอเปิดโปง แต่เธอไม่เสียใจ เพราะความจริงถึงจะเจ็บก็มีค่ามากกว่าเงียบเฉย เธอหันหลังกลับเดินออกจากโรงพัก แสงแดดแรงจัดสาดลงมาเต็มใบหน้า แต่ครั้งนี้มันไม่แสบตาอีกต่อไป เธอพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะผู้กล้าหาญที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เสียงรถในถนนดังแว่วอยู่ไกล หาหะ ขิมเดินช้าๆผ่านซอยตลาดที่เคยคึกคัก ตอนนี้มันเงียบกว่าที่เคย แต่ในความเงียบนี้มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ผู้คนเริ่มมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไป จากความระแวงเป็นความเคารพ จากคำซุบซิบเป็นความเงียบที่ให้เกียรติ เธอไม่ได้เป็นเพียงลูกป้านวลอีกต่อไป เธอคือคนที่ลุกขึ้นสู้ เพื่อปกป้องชีวิตของคนที่ไม่รู้ตัว เมื่อเดินถึงหน้าแผงข้าวของแม่ เธอหยุดนิ่ง ผ้าใบเก่าๆถูกคลุมไว้แน่น แผงที่เคยขายดีตอนนี้ถูกปิดตาย แต่ในใจของขิมภาพแม่ยังคงอยู่ แม่ที่เคยยิ้มหุงข้าวให้กินตอนเด็ก แม่ที่เคยอุ้มเธอในวันฝนตก แม่ที่กลายเป็นคนละคนในวันที่เลือกเดินทางผิด เธอหลับตาลงชั่วครู่สูดลมหายใจลึก กลิ่นข้าวหอมลอยเข้าจมูกอย่างเงียบงัน กลิ่นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความสุขของบ้าน ตอนนี้กลายเป็นกลิ่นของความทรงจำที่เจ็บปวด ขิมเดินต่อไปยังศูนย์ชุมชนของตลาด ที่นั่นมีเวทีเล็กๆกางเต็นท์รอผู้คนมารวมตัว ป้ายเขียนว่าวันแห่งความปลอดภัยในอาหาร เธอขึ้นไปยืนตรงหน้าไมโครโฟน ผู้คนค่อยๆทยอยกันมา แม่ค้าพ่อค้าเด็กนักเรียนผู้สูงอายุ ขิมมองไปรอบๆหัวใจเธอเต้นช้าแต่มั่นคง เธอเริ่มพูดน้ำเสียงนิ่งแต่จริงใจ ข้าวสารเป็นอาหารหลักของทุกครอบครัว มันไม่ควรเป็นสาเหตุของความตาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ของฉันคือเครื่องเตือนใจให้เราตื่น เสียงเงียบลงทั่วบริเวณ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ คิมสูดหายใจอีกครั้งแล้วพูดต่อ ความเงียบคือปุ๋ยของความชั่วร้าย แต่ความกล้าคือแสงแรกของการเปลี่ยนแปลง เสียงปรบมือดังขึ้นจากมุมหนึ่งของเวที ตามด้วยอีกมุมและอีกมุม ในที่สุดมันกึกก้องไปทั่วลานตลาด ขิมยิ้มออกมาเล็กน้อยน้ำตาคลอแต่ไม่ไหล เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจอีกต่อไป เธอร้องเพราะรู้ว่า สิ่งที่เธอทำกำลังเปลี่ยนโลกใบเล็กๆนี้ให้ปลอดภัยขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อแม่ของเธอ แต่เพื่อทุกคนที่กินข้าวจากมือของใครสักคนที่ไว้ใจไม่ได้ และตอนนี้คนทั้งตลาดเริ่มหันมาไว้ใจในความจริง ความจริงที่ออกมาจากหัวใจของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กล้าพูดคำว่า พอแล้ว กับความมืดที่กินชีวิตคนอื่นอย่างเงียบงัน หลังเสียงปรบมือจางลง ขิมก้าวลงจากเวทีด้วยความรู้สึกเบาสบาย ผู้คนเดินเข้ามาหาเธอทีละคน บางคนยิ้มบางคนจับมือเธอแน่น ไม่มีคำพูดมากมาย แต่ในแววตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความขอบคุณ ขิมเดินกลับบ้านตามลำพัง ท้องฟ้ายามเย็นย้อมด้วยแสงสีส้มอ่อน สายลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ริมทาง เสียงใบไม้สีกันเบาๆเหมือนเสียงปลอบโยนจากธรรมชาติ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอหยิบกล่องเก่าใต้เตียงขึ้นมา กล่องไม้ที่แม่เคยเก็บจดหมายเก่า หาหะ ของเล่นชิ้นเล็กรูปถ่ายในวัยเด็ก เธอเปิดมันอย่างช้า หาหะ มือสั่นนิดหน่อยแต่มั่นคง ข้างในมีจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือของแม่ กระดาษเหลืองนิดหน่อยจากกาลเวลา แต่ข้อความยังชัดเจน ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านสิ่งนี้ แม่คงไม่ได้อยู่ข้างลูกแล้ว แต่ขอให้รู้ว่าแม่รักลูกเสมอ แม้ในวันที่แม่ทำผิดที่สุด ขิมอ่านจบและนั่งนิ่ง หัวใจปะทะกันระหว่างความรักกับความผิดหวัง เธอกอดจดหมายแน่น ไม่ใช่เพื่ออภัยแต่เพื่อเข้าใจ ในความเงียบของค่ำคืนนั้น ขิมรู้ดีว่าความจริงไม่เคยง่าย แต่มันคือสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะแลกด้วยน้ำตาและการสูญเสีย แสงไฟในห้องค่อยๆดับลง แต่ในใจเธอแสงเล็กๆเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง แสงของการเริ่มต้นใหม่ บนเส้นทางที่เธอเลือกด้วยหัวใจตัวเอง และแม้วันพรุ่งนี้จะยังมีเงา เธอก็พร้อมเผชิญหน้ากับมัน เพราะเธอไม่ใช่ผู้รอดชีวิตอีกต่อไป แต่คือผู้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยความกล้าและความรักที่ยังไม่ตาย รุ่งเช้าถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดม่านเข้ามาในห้อง ขิมลืมตาช้า หาหะ ความรู้สึกหนักในอกจากคืนก่อนจางลง เธอลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเช้าเย็นสบายพัดผ่านใบหน้าของเธอ เธอมองเห็นตลาดไกลๆจากหน้าต่างชั้นบน ผู้คนเริ่มตั้งแผงเตรียมของขายเหมือนทุกวัน แต่บรรยากาศมันต่างไป มีความระวังมีความใส่ใจมีสายตาที่มองหาความถูกต้อง ขิมยิ้มบาง หาหะ เธอรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา แต่แค่มีคนเริ่มก็เพียงพอแล้ว เธอแต่งตัวเรียบร้อยหยิบเอกสารบางชุด และเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังศาลจังหวัด วันนี้เป็นวันไต่สวนคดีของแม่ เธอนั่งอยู่ท้ายห้อง มองเห็นแม่ในชุดผู้ต้องขังถูกพาเข้ามาช้า หาหะ แม่เธอเงยหน้ามอง แววตาคู่นั้นมีทั้งความอ่อนล้าและความเศร้า แต่ไม่มีความเกลียดชัง ขิมสบตาแม่ ไม่มีคำพูดไม่มีน้ำตา แค่ความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบายด้วยคำใด ผู้พิพากษาเริ่มอ่านคำฟ้อง เสียงในห้องเงียบสนิททุกคำสะท้อนในหัวใจของขิม เมื่อแม่รับสารภาพ ขิมก้มหน้าลงช้าๆสูดลมหายใจลึก เธอไม่ได้ยินเสียงปรบมือไม่มีเสียงยินดี แต่เธอรู้ว่าความยุติธรรมได้เดินหน้าแล้ว หลังสิ้นสุดกระบวนการ ขิมเดินออกจากศาลคนเดียว แสงแดดบ่ายแรงกว่าเมื่อเช้า แต่เธอรู้สึกมั่นคงขึ้นในทุกก้าว โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นเบา หาหะ ข้อความจากตำรวจส่งเข้ามา เราจับผู้ต้องสงสัยที่ร่วมขบวนการได้แล้ว โรงงานถูกปิดและสารพิษถูกยึดทั้งหมด ขิมยืนนิ่งมือกำโทรศัพท์แน่น ลมแรงพัดผมเธอปลิวไปด้านหลัง เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ฟ้าใสไม่มีเมฆ ราวกับสะท้อนหัวใจของเธอในตอนนี้ โปร่งโล่งและพร้อมสำหรับการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต เย็นวันนั้น ขิมกลับมายืนหน้าร้านเดิมของแม่ แผงขายข้าวที่ปิดเงียบถูกเธอเปิดออกช้า หาหะ ฝุ่นบางๆเกาะตามชั้นวาง กลิ่นไม้เก่าลอยอ่อนๆในอากาศ เธอไม่กลับมาเพื่อขายของอีก แต่กลับมาเพื่อเปลี่ยนมัน ขิมนำป้ายไม้ใหม่ขึ้นมาติดไว้เหนือแผง ศูนย์เรียนรู้ความปลอดภัยในอาหาร ภายในร้านเล็ก หาหะ เธอจัดวางโปสเตอร์แผ่นพับข้อมูลเกี่ยวกับสารพิษในอาหาร รวมถึงวิธีตรวจสอบข้าวสารอย่างง่ายสำหรับชาวบ้าน เธอเปิดประตูไว้ตลอดวัน ให้ทุกคนที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ เด็กนักเรียนมาเข้ามากลุ่มแรก ตามด้วยแม่ค้าจากตลาดข้าง หาหะ ขิมสอนพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ไม่มีตำหนิไม่มีอดีตให้กล่าวโทษ มีเพียงบทเรียน และความหวังว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในร้าน เด็กคนหนึ่งถามว่าพี่ชื่ออะไรครับ ขิมย่อตัวลงยิ้มให้เขา พี่ชื่อขิม พี่เคยกลัวเหมือนเราแต่ตอนนี้พี่ไม่กลัวแล้ว เด็กคนนั้นพยักหน้าแรง หาหะ ก่อนจะหยิบแผ่นพับกลับบ้านไปให้แม่ เมื่อค่ำลงแสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนกระจกหน้าร้าน เธอยืนมองภาพสะท้อนของตัวเอง ภาพหญิงสาวที่เคยอ่อนแอ ตอนนี้ยืนอยู่ด้วยหัวใจที่กล้าหาญ ขิมหลับตาสูดลมหายใจลึก เธอไม่ได้ลืมอดีต แต่เลือกจะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ และก้าวต่อไปด้วยความเชื่อมั่นว่า หนึ่งเสียงที่ลุกขึ้นย่อมปลุกเสียงอื่นให้ตามมา บนโลกที่ยังต้องการความจริง และผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกเป็นแสงในวันที่ใครหลายคนยังหลงอยู่ในความมืด